หญิง เป้าหมายการเรียนรู้ เข้าใจว่า Softaculous คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ และใช้งานอย่างไร ความเป็นมาและความสำคัญ เคยไหม อยากสร้างเว็บไซต์สวยๆ ด้วย WordPress หรืออยากลองทำ Forum ด้วย phpBB แต่พอเจอกับขั้นตอนการติดตั้งที่แสนจะยุ่งยาก ก็ท้อแท้ไปเสียก่อน ปัญหาเหล่านี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของ Softaculous เนื้อหาหลัก Softaculous เปรียบเสมือน App Store สำหรับเว็บไซต์ของเรา ที่รวมเอาโปรแกรมและสคริปต์ยอดนิยมกว่า สี่ร้อย รายการมาไว้ให้เราเลือกใช้ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น หนึ่ง. Softaculous คืออะไร Softaculous คือโปรแกรมติดตั้งอัตโนมัติ Auto Installer ที่ช่วยให้เราติดตั้งโปรแกรมต่างๆ บนเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องมีความรู้ด้านเทคนิคมากมาย ก็สามารถติดตั้ง WordPress Joomla Drupal หรือโปรแกรมอื่น ๆ ได้ด้วยตัวเอง สอง. ทำไม Softaculous ถึงสำคัญ ลองคิดดูสิว่า ถ้าเราต้องดาวน์โหลดไฟล์ ติดตั้งฐานข้อมูล แก้ไขโค้ดเองทั้งหมด จะเสียเวลามากแค่ไหน Softaculous ช่วยประหยัดเวลา ลดความยุ่งยาก และทำให้การสร้างเว็บไซต์เป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะ สาม. Softaculous ทำอะไรได้บ้าง Softaculous รองรับโปรแกรมและสคริปต์มากมาย ตั้งแต่ ซี เอ็ม เอส ระบบจัดการเนื้อหา อย่าง WordPress Joomla ไปจนถึง e-commerce platforms แพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ อย่าง Magento PrestaShop หรือแม้กระทั่ง Forum Software โปรแกรมสร้างเว็บบอร์ด อย่าง phpBB MyBB เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกความต้องการในการสร้างเว็บไซต์เลยทีเดียว สี่. ตัวอย่างการใช้งาน Softaculous สมมุติว่าเราอยากติดตั้ง WordPress บนเว็บไซต์ของเรา สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ หนึ่ง. ล็อกอินเข้า cPanel หรือ Direct Admin หรือ Plesk แล้วแต่ Hosting ที่เราใช้ สอง. มองหาไอคอน Softaculous สาม. คลิกเลือก WordPress สี่. กรอกข้อมูลพื้นฐาน เช่น ชื่อเว็บไซต์ ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ห้า. คลิก Install แค่นี้เอง Softaculous จะจัดการทุกอย่างให้เราตั้งแต่การดาวน์โหลดไฟล์ สร้างฐานข้อมูล ไปจนถึงการตั้งค่าพื้นฐานของ WordPress สรุป จุดสำคัญ Softaculous คือเครื่องมือที่ช่วยให้การสร้างเว็บไซต์เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือผู้เชี่ยวชาญ ก็สามารถใช้งาน Softaculous เพื่อติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ถ้าคุณกำลังวางแผนที่จะสร้างเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกส่วนตัว เว็บไซต์บริษัท หรือร้านค้าออนไลน์ อย่าลืมมองหาโฮสติ้งที่มี Softaculous ติดตั้งมาด้วย เพราะมันจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาและความพยายามไปได้อย่างมากแน่นอนค่ะ ลองนึกภาพว่าเรามีผู้ช่วยที่คอยจัดการเรื่องยากๆให้เรา เพียงแค่คลิกเดียว มันสบายขนาดไหน